Hell Kitchen มาดูกันว่า ใน ใน ในห้องครัวนรกนี่มันคืออะไร เพราะชื่อมันคือ ห้องครัวนรก อะไรคือสามเณร
I'm Chef Ramsay, and this is Hell's Kitchen.
บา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  Hell Kitchen
Here, you'll go head to head against the greatest chefs on Roblox.
คุณเผชิญ หน้ากับเจม
I'll start by splitting
ฉันจะเริ่มด้วย
two teams.
ด้วยกันหนึ่ง คุณเป็นสองทีม โอเค ก็โดนแรมซี่
These are your teams. Don't get too comfortable.
เพิ่งกินข้าวเสร็จ ตอนนี้อยู่โรงแรม
Welcome to pre-service, your opportunity to demonstrate your culinary skills. This task is all about
บอกเลย คลิปหน้าเป็นคลิปไปเที่ยว ตัดนานแน่นอน บอกเลย อันนี้ผมเคยเล่นนะฮะ ก็ไป ไม่ต้องรีบ เนื้อโอเค สับ เฮ้ย ไม่ใช่ อันนี้ประกอบ สับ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 ต้ม ต้มอีก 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 ต้มข้าว ให้เขียว ให้เขียว เรามีเวลาไม่มาก แค่สองนาที
Keep that momentum.
ประกอบ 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 ประกอบไปส่งแรมซี่ ปึ๊บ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 โอเค แรมซี่มาแล้ว เฮ้ย อันนี้เป็นแบบ เก็บเหรียญเหรอ โอ้โห ยังเหรียญเพื่อน อือหือ โดด obby ไปได้เลยนะเนี่ย ไปเก็บเหรียญ obby เก็บเหรียญ อะไรอยู่ไหนอีก มันจะมีพวก พวกที่ไม่ทำอะไรในกลุ่มเรา แล้วกลุ่มเราก็จะแพ้นะฮะ ห้า ห้า
Well done. You've reached the end. Let's see how you did.
เฮ้ย ก็อยู่ทีม
The winning team is
แดงอะ
the blue team.
สีแดงฮ่า สีแดงมีคนมากกว่าเยอะเลยนะ ทำไมเฉลี่ย เฉลี่ยน้อยขนาดนี้ แอนโรนี่โอเค ไม่ใช่เหรอ มีการจับคู่เชฟที่มีคะแนนต่ำสุดกลับบ้าน
Don't let the door hit you on the way out.
มันเท่าเทียมกันตรงไหน โอเค ไม่เท่าเทียม หัน อึบ หันสิ หัน หันเขียวก่อนก็ได้ มาเก็บชัดๆห้าอัน ห้ากัน ห้าอันเหมือนกันด้วย อืม ยากซะจริง เฮ้ย แกจะวาร์ปไปไหน เจ้าสีแดง โอเค จบละ ฉันจะให้ เอ็กซ์ พี แก่ คุณ
Go and rest until it's time for the next round.
มีสามสิบสี่ ซื้ออะไรไม่ได้หรอก Robux ก็ไม่มี อยากมี Robux จัง ถ้าอยากให้มี Robux ก็ต้อง
This is dinner service. You're not just churning dishes,
มีคนติดตามเยอะๆ
performing a symphony.
ถ้าอยากมีคนติดตามเยอะๆ
Juggle
ก็ต้องทำช่องมาดีๆถ้าอยากทำช่องมาดีๆ
and keep customers smiling.
ก็ต้องตัดต่อดีๆ โอ้ย ต้องเก็บของ Hell Kitchen ไม่ได้ ใจว่าง สับสับสับ สับกระเทียม สับกระเทียมเด็ก มะนาวด้วย มะนาว อึ๊บ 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 ผสม ผสม ฮึบ ฮึบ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  เร็วเร็ว รีบผสมทอดทอดทอด ทอด ทอดมัน ซะ
I can put that back in the field tonight.
เฮ้ย ประกอบประกอบ ถึงมันจะได้ไม่ได้มาตรฐานก็ตาม นะ เอาประกอบประกอบ ปึ๊บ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  เสร็จแล้วฮะ อาจจะไม่ได้มาตรฐานเท่าไหร่
You're about as slow as my grandma, and she's dead. Seriously, brilliant work.
ห้องเก็บของ ตู้แช่แข็ง ฮึบ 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 สับสับ นี่มันประกอบ เร็วๆฮึบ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  ฮึบฮึบ ประกอบประกอบประกอบ เร็วเร็วเร็ว ปึ๊บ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 มีสั่งใหม่อีกกอร์ดอน คุณทำมากเกินไปแล้วนะกอร์ดอน
They're loving your food.
ห้องเก็บของ คืออะไร ฮึบฮึบ ตู้แช่แข็ง โอเคผสม ใช้เครื่องปั่นเลยดีไหม เออ ผสมโอ้ใช้เครื่องปั่นไม่ได้ เฮ้ย เวลาเหลือน้อยแล้วนะเฮ้ย กด
It's raw.
ประกอบ ไปไปไป ไป กดใช้กดใช้
Impressive.
เก็บของ อันนี้คงไม่ทันหรอก ไม่ได้ใจ มีคนมากมาย นี่มันประกอบ สับสับสับเร็วเร็วเอ อ
Time's up. Scores on the doors.
มันเท่าเทียมตรง ไหนเนี่ยกอดอน
The winning team is the red team.
กอดอน
It's time for the lowest scorer to leave Hell's Kitchen.
กอดอนมันเท่าเทียมตรงไหน เออ อันนี้ค่อยเท่าเทียมหน่อย
Well, somebody had to go.
อันที่แล้วเนี่ย ไม่เท่าเทียมเลย สามกับสอง ทุกอย่างดูไม่สมดุลจริงๆมันไม่สมดุลตรง
Go and rest until it's time for the next round.
ไหนอ๋อ ใช่ใช่ใช่ถูกต้อง โอ้มีคนมากมายถึงการที่ฉันความฉันใช่ไหมนี่มันประกอบ สับ โอ้โห สับเยอะด้วย ไม่รู้ไปมาพี่เปี้ยเปี้ยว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 โอ้ยยากจริงๆมั้งครับ ต้มต้ม ต้มอีกไม่ใช่ทอดอีก เราอบอาหาร โคตรเยอะเลย ไม่สนใจเวลาละ
Great technique.
เก็บข้าวปรุงสุก
You need to speed up. You're burning it.
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
You've burned it into a brick.
ประกอบประกอบ นี่มันซับหลงหลงสับกับประกอบกรอบมากเลย ไป ใช้ใช้ใช้เร็วแล้วเย่ได้เหรียญแล้วสบายใจสบายใจมาก อันนี้เสร็จคนแรก
I have to say, I'm impressed, but only one team can win.
คนแรกและ คนเดียว
The winning team is the red team. It's time for the lowest scorer to leave Hell's Kitchen.
เฮ้ย
It's time to leave. Log off.
มันก็เล่นง่ายมากเลยอะ แค่ต้องรู้เวลา มันไม่สมดุลตรงตรงไหนเนี่ย หนึ่งหนึ่งเนี่ย <coughs> หลีกเลี่ยงน้ำร้อน คืออะไร ห้ามโดนน้ำร้อน ว่างั้น โอ้ เหนื่อยอีกแล้ว เอื้อ เอื้อ ขึ้น ขึ้น เร็วๆ มันมาแล้ว เราต้องไปไหนต่อ เพื่อน นายเป็น นายไปไหนมา ทำไมนายเซียนจัง คือมันไม่ได้เซียนหรอก คือเราอะเป็นเลดทีมใช่ไหม เราก็แบกคนเดียวอะเฮ้ย ไม่เอานะ ไม่เอา ไม่จะขึ้นไป มันไม่สมดุลตรงไหน สองสองเนี่ย กอร์ดอน คุณกอร์ดอน คุณบ้าไปแล้ว เธอ ขึ้นมาได้แล้ว ขึ้นไปอีก ฮึบ ไม่ใช่กว่าต้องขึ้นไปบนสุด พอถึงหลักสูตรแล้ว ก็ไปไหน เขาเองเขาเก่งออบบี้หรือเปล่า เครื่องล้างแดช ตกเป็นเหยื่อของน้ำ ฮะ
Go and rest until it's time for the next round.
โอ้ย ก็มันไม่เก่งเนาะ ออบบี้เนี่ย Hell Kitchen เอาไฟมาตัดต่อจากไหนครับ เราเชื่อว่าเขาจะทำงานไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉะนั้นเราต้องรีบ ไม่ให้ได้งาน <coughs> คนไม่ดีเท่าไร ฉันสินะ เพื่อนรอบที่แล้วฉันอุตส่าห์ช่วยนายเลยนะ นายจะมาทำกับฉันแบบนี้ไม่ได้ อุตส่าห์ช่วย <laughs> ฮึฮึ ประกอบประกอบประกอบ เตาอบอีก อันนี้ไม่ ไม่มีอะไรแจ้งเตือนนอกจากวัตถุดิบ
There you go. You're getting it.
โห เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทำไมไม่ให้ร้อยไปเลยพี่
You're way too slow.
ช้ามาก เกิน
Well done.
ต้องเก็บของ อาจจะไม่ค่อยพูดหน่อย เจ็บคอ เกลียดพูด สับสับสับ นี่มันประกอบสับ สับหัวหอมด้วย ทูน่าดิบ ทำไมทูน่าดิบเป็นสีชมพู บ้ากันไปแล้ว ต้มต้ม สั่งมาอีก <coughs> คุณรีบเกินไปหรือเปล่า คุณกอร์ดอน คุณไม่ให้โอกาสผมเลยเหรอ คุณหิวขนาดนั้น เลย
Top of the class. You're so slow, it's unbelievable.
ประกอบประกอบ ปึ๊บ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  ใช้ใช้ ดูคะแนนฝั่งนี้ก่อน
You really are nailing this challenge.
ต้องเก็บของ อีกเมนูน่าจะทันอยู่มั้ง ถ้าไม่ได้คนนะ สับสับ สับสับสับ slash สับสับสับ สับสับสับ สั่งใหม่อีกเหรอ นี่มันสิบเจ็ดวิแล้วนะคุณกอร์ดอน คือมันคุณคิดว่ามันจะทัน เหรอ
You're about as slow as my grandma, and she's dead.
โอเค อ่า
You've been on a real journey,
ได้เวลาเปรียบ เทียบ
both of you. You've crafted dishes, made friends, and enemies. You've become real chefs. That's what this show is all about.
คุณได้ กลาย
It's time to reveal the winner of this season of Hell's Kitchen Roblox is...
is ใครเก้า G H
Ladies and gentlemen, my new executive chef.
เย้
Congratulations. Honestly, your skill has really impressed me. You are a worthy winner.
โอเค ขอบคุณครับคุณกอ
Being a great chef is about more than winning.
ร์ดอน
It's about resilience. You've got that in spades. Your future is bright, trust me.
โอ้แค่นี้ก็เป็นเชฟที่แท้จริงแล้วเหรอ
And so,
ก็แค่
that wraps up another season of Hell's Kitchen.
สับสับ ประกอบประกอบ
I'm Gordon Ramsay, and I'll see you next time, but please
รอเวลาแค่นั้นเอง
keep cooking.
เป็นเชฟที่แท้จริงแล้ว ว้าว สุดยอด Hell Kitchen จบ คุณกอร์ดอนแรมซี่มีพูดอะไรไหมจบแล้วสำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย Go.